วันนี้นะครับผมจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจาก ปั๊มเชลนะครับ ผมที่ยโสธรแล้วนะครับ ผมคือเมื่อวานนะครับ ผมนอนที่ยโสธรเลยนะครับ ผมแต่ว่าคือคลิปอะไรเราไม่ถ่ายไว้นะครับ แต่ว่ามีแต่รูปเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวจะฟังกันไปแล้วก็ดูรูปกันไปผมขับรถนะเอาดูสแตนข้างขึ้น นะครับผมก็คือ ผมมาจากกาฬสินธุ์ก่อนนะครับ บ้านออยแล้วก็มา101นะครับ ที่บ้านพี่เจมส์สองเมียนะครับ ผมแล้วก็อีกวันหนึ่งนะผมมายโสธรนะครับ แล้วก็ได้นอนที่ปั๊มเชลของพี่โจ้นี่แหละนะของเสียโจ้บั้งไฟนะครับ ผมบุญบั้งอะไรบั้งไฟซิ่งยโสธร นะครับผมแล้วก็พี่โจ้นะผมก็พาไปกินข้าวพาไปลานพญากันข้าวพาไปดูพญานาคอะไรเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมก็เบอร์เหมือนประมาณว่าเป็นจุดเช็คอินของ ยโสธรนะครับ ผมก็ปั๊มของแกก็อยู่ตรงข้ามกับท่ากล่องน้อยข้าวแม่อะไรนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวพี่โจ้ก็เติมน้ำมันให้ผมนะครับ เต็ม2ถังนี้เลย นะก็คือถังหลักนะครับ กับถังรองนะครับเติมไปทั้งหมด6จุด ประมาณ 6.9 ลิตรนะครับเกือบ 7 ลิตรนะครับ2ถังนะครับ ผมนี่ก็ขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ ผมที่เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับเป็น 95 V Power นะครับก็ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับ ผม300กว่าบาทเลยนะครับ กับการเติมน้ำมัน2ถังวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเทสดูว่า จากนะครับผมร้านจากปั๊มน้ำมันพี่โจ้นะไปถึง 3,000 โบกนะที่อุบลราชธานีนะครับ150 กิโลนะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมัน1ถังนี้จะพอไหมนะครับ ก็เดี๋ยวบอกพี่โจ้แล้วว่าถ้าเติม 95 V Power มันวิ่งได้ไกลกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันนะว่าไปจนถึง 150 กิโลหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดินทางกันครับผมจากนี้ถึง 3,000 โบกนะครับ150 กิโลครับผมไป
I don't need saving. It's everything I've been chasing.
ตอนนี้ผมอยู่เขตอำนาจเจริญแล้วนะครับ แต่ว่า ทำถนนเยอะมากเลยครับนี่ผมขี่มาหลายสิบกิโลแล้วนะนี่ถนนจะเป็นแบบนี้ครับสองข้างทาง นะครับ ก็อีก กี่กิโลนะอีก70กว่ากิโลนะครับผมจะถึง 3,000 โบกนะครับ เดี๋ยวข้างหน้า25 กิโลเลี้ยวขวานะครับ ลุยไป
You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I'm
ตอนนี้ผมอยู่แยกเขมราชธานีนะครับ จริงๆมันให้เลี้ยวตั้งแต่ที่ผม เข้าเขมราชมาแล้วแหละครับ แต่ว่าผม กด GPS ดูนะครับมันว่า มาทั้งทีแล้วเดี๋ยวเข้าเมืองเขมราชหน่อยสักนิดดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไปถ่ายรูปที่หอนาฬิกาเขมราชนะครับ แต่เพื่อนผมบอกมาหลายคนนะครับว่า อยากเจอด่านตรวจอะมาอุบลครับเจอแน่นอนเนี่ยผมก็กำลังลุ้นอยู่นะครับ วันนี้ว่า จะ รถจะเจอไหมนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้รู้กัน นะครับ นี่หอนาฬิกาอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวก็ไว้ถ่ายรูปที่หอนาฬิกาตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้านั้นแล้ว 3,000 โบกแล้วครับเพราะตอนนี้เดี๋ยว มันจะ หมดเวลาเยอะนะครับ ตอนนี้บ่าย 3แล้วกว่าผมจะขึ้นเขาอีกนะครับเดี๋ยวขึ้นเขาชนะไดอีกนะครับ มันใช้เวลาเยอะนะครับเดี๋ยวแวะถ่ายรูปกันนะครับผม ไปดูรูปกันในมือถือกันครับผม
Toxic, need to take the noose off. And you cannot save me.
หมดแล้วครับถังที่เติมมาจาก ปั๊มเชลพี่โจนะครับได้ทั้งหมดประมาณ130กิโล นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับเพราะว่า ในถังเนี่ยเติมเชลไป3ลิตรนะครับผมแล้วก็อีก2ลิตรเนี่ยมันเป็นของ ปั๊มอื่นนะครับ ในอีก40กิโลครับก็จะถึง 3,000 โบกครับเติมน้ำมันแป๊บถนนไม่ดีเลยครับทางไป 3,000 โบก ตั้งแต่มาเมื่อเช้าแล้วครับถนนก็ทำตลอดทางพอทางเข้าก็ ดูพื้นนี่ครับ จะว่าเป็นลาดยางก็ไม่ใช่อ่ะ ทางขรุขระแบบ รถแบบสั่นตลอดเลยครับเจอทางแบบนี้ เจอปั๊มแล้ว มันเป็นปั๊มบ้านๆครับก็ต้องเติมอ่ะ เต็มถังครับจัดไป ขับมาตั้งหลายจังหวัดแล้ว เพิ่งมาเจอป้ายนี่แหละนี่แหละยินดีต้อนรับสู่อ๋อเจอถนนไม่ดีแล้วยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุบลราชธานีนี่เพิ่งมาเจอเนี่ยครับโอ้โห บางทีป้ายมันอยู่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ 3,000 โบกเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีก3 กิโลครึ่งนะครับทางนี้เลี้ยวเข้าไปเลย ผาแต้มไปทางโน้นนะครับ ถนนไม่ดีเลยนะครับขี่ยากมากถนน เราก็จะตรงอย่างนี้เข้าไปนะครับยาวๆเลย 3.3 กิโลนะครับก็จะเป็นทางคดเคี้ยวหน่อยนะดูใน GPS นะครับ นี่ครับดูครับ มีปัญญาเลี้ยงครับ แต่ไม่ล่ามให้ดีๆผมก็ไม่กล้าข้ามไปเนี่ย ผมกลัวมันจะชนผมเนี่ยโอ้โหดีผมซัดโค้งมาไม่ชนอ่ะเมื่อกี้ เบรกล้อลากอ่ะเมื่อกี้โอ้โห นี่ถ้าใครซัดโค้งขับรถยนต์มาเร็วๆนะครับนั่นยังยืนอยู่กลางถนนอยู่เลยนะ โอ้ใจหายหมด เดี๋ยวลงไปไม่เลี้ยวซ้ายมันนี้มันเรียกว่าโค้ง โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอบรรยากาศกันไม่รู้เข้ายังไงนะครับเดี๋ยวขอดมดมงงๆก่อน เราหาที่จอดครับจังหวะนี้ ผมได้ที่ถ่ายรูปแล้วโอเคเดี๋ยวไปเจอบรรยากาศกันนะครับ อันดับแรกเลยครับพอตรงนี้นะครับเข้ารถไม่ได้ เข้าไม่ได้แต่รถยนต์เข้าได้แปลกดีนะครับก็เข้าเดินเข้ามานะครับตรงนี้ เรียกกันว่า 3,000 โบกนะครับสุดเขต แดนสยาม 3,000 โบกนะครับ ขากล้องไม่ได้เอามาเว้ย อันนี้เรียกว่าน่าจะเป็นพญานาคก็น่าจะได้นะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย ก็ดูบรรยากาศนะครับก็ มันเป็นยังไงนะ มันเป็นหินซ้อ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 นกันนะ นะครับทางด้านล่างก็ลงไปได้ ก็ร้านค้ามีขายนะครับตรงนี้ โดนน้ำไปแล้วขวดหนึ่งนะครับ มีไก่กุ๊ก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  อ๋อนี่ <laughs> ข้างล่างก็เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าทะเลสาบได้ไหมหรือเป็นแอ่งน้ำอะไรครับประมาณนั้น ก็น่ามาดีนะครับ เห็นไหมในแมปมันมีไงผมก็เลยมานะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับไปผาชนะไดต่อนะก็คือ จุด สิ้นสุดของคลิปวันนี้นะก็คือ ผาชนะไดนะครับผม นู่น มาลงไปด้วย ชาวบ้านขี่รถลงไปครับ อ่ะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ 3,000 โบก
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to
ผมว่าผมทำเวลาดีกว่าครับเดี๋ยวขึ้นเขานะครับมันจะมืดตอนนี้ 4:30แล้วนะครับประมาณอีก1 ชั่วโมงอ่ะคืออีสานมันจะนั่นแหละครับอีสานมันจะมืดแล้วนะครับ แล้วก็คือตอนนี้อีกประมาณ 60-70 กิโลอ่ะผมถึงจะถึงผาชนะไดอ่ะนะครับกว่าจะขึ้นไป กางเต็นท์อีกกว่าจะ ซื้อของนะครับมันต้องซื้อของข้างล่าง นะครับรุ่นพี่ก็บอกแล้วว่าข้างบนไม่มีของขายนะครับก็คือมันเป็นเหมือนเป็นผาแบบ เหมือนกับเป็นเขาอะไรแบบประมาณนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคล้ายๆอุทยานมั้งประมาณนั้นแต่ว่า เราต้องซื้อของนะครับของกินจากข้างล่างไปก็คงไม่พ้นมาม่าเลยผมอะนะครับเพราะว่าผมมีเตาแก๊สผมมีแก๊สกระป๋องนะครับแล้วก็มีถ้วยหม้ออะไรแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันต้องซื้อเพิ่ม นะครับหรือว่าเดี๋ยวพอออกจากตรงเนี้ยพอไปเข้าเขตเขาจะเรียกว่าเขตอะไรตรงนั้นตัวเลขเขาเรียกชนะใดมั้งตรงนั้นอ่ะผมเรียกไม่ถูกนะแล้วก็จะซื้อของไปเลยครับ ซื้อพวกของกินขนมปังอะไรที่เป็นแบบขนมเขาเรียกอะไรของแห้งอ่ะขนมอ่ะ นะครับ แต่ถ้าเราซื้อไอ้พวก อะไรนะพวกไก่พวกไส้กรอกอะไรไปเนี่ยผมก็สามารถต้มได้เหมือนกันนะจริงๆย่างก็ได้นะแต่ผมไม่มีตะแกรงนะครับผมเอามาหมดอยู่ในเนี่ยอยู่ในกล่องปี๊บนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไหนดูดิว่างัว วัวไม่ใช่งัว <laughs> คนใต้ติดภาษาอย่างนี้เกินไปเลยเรียกวัวเรียกเป็นงัวผมเรียกเป็นงัวแล้วเมื่อกี้ อ๋อไม่มีแล้วไปแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ ใช่แหละใช่แหละ
I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
สวัสดีครับ ผาขึ้นผาครับ
พักเสียค่าบริการก่อน
ต้อง อ๋อเท่าไหร่ครับ
60 บาทครับ
60 บาทมีคนมาไหมครับวันนี้
มีไม่มากเท่าไหร่ครับผม
ข้างบนมันมีของขายไหมครับ มีของกิน
มีสวัสดิการนี่แหละครับ
อ๋อเป็นร้านค้าครับ
เกินไปครับ
อ๋อขอบคุณครับนี่จะมีค่าด่านเก็บค่าบริการตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นี่คนเท่าไหร่นะครับรถยนต์
รถยนต์กับคนละ40แต่รถยนต์พาหนะ 30
30อ๋อโอเคครับครับผมขอบคุณมากครับนี่ก็ขี่ตรงไปได้เลยใช่ไหมครับนะ
ตรงเลยครับตรงเลย
ตรงอย่างเดียวเลย ขอบคุณครับ
หลังจากประมาณ5 โลมันจะเป็นทางเลนเดียว
อ๋อเลนเดียว ได้ครับ
มัน
น่ากลัวไหมครับน่ากลัวไหมครับ
ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอก ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้
อ๋อโอเคครับเย็นเย็นไหมครับเย็นไหมครับ
แล้ว ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับผม
โอเคขอบคุณครับ ก็60 บาทนะครับผมเพราะว่า คนอ่ะ40 บาทนะครับผมแล้วก็พาหน้า20นะวันนี้เขาก็บอกว่ามีคนไม่เท่าไหร่ แต่ว่าข้างบนถ้ามีร้านค้าสหกรณ์ก็แสดงว่าน่าจะมีขนมอะไรขายแต่ว่าคือได้ไหมว่าผมมันซื้อไว้ก่อนผมเป็นคนประเภทที่ว่า ไม่ จริงไม่ใช่เลยหรอกคือผมเป็นคนชอบหวังน้ำบ่อหน้านะครับเลยพูดประมาณแปลตรงตัวประมาณว่า เดี๋ยวข้างหน้าก็มีเช่นเดี๋ยวน้ำปั๊มน้ำมันจะหมดแล้วเหลือนิดนึงนะครับมีปั๊มอยู่ข้างหน้าไม่เติมนะว่าเดี๋ยวข้างหน้าก็มีปั๊มนะครับสุดท้ายน้ำมันหมดนะครับเลยไปไม่ถึงปั๊มข้างหน้านะครับผมจะเป็นคนนิสัยชอบหวังน้ำบ่อหน้านะครับมันแปลตรงตัวประมาณว่านั่นแหละก็คือว่าเดี๋ยวข้างหน้าก็มีอะไรมาเนี่ยวันนี้ผมเลยใช้คติคำว่าไม่หวังน้ำบ่อหน้าอย่าหวังน้ำบ่อหน้าดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อมันไม่มีนะครับเราเลย เราอาจจะอดได้ข้างบนอ่ะเพราะเรามาคนเดียวไง คือผมไม่มีของกินอะไรเลยนะถ้าผมไม่ซื้อเมื่อกี้อ่ะผมมีแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยครับ นะครับก็เลยแล้วว่า ซื้อไปเถอะซื้อไปก่อนแต่ว่าถ้าไม่อิ่มค่อยซื้อข้างบนต่อนะครับเอา GPS ดับแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับเขาจะบอกว่าทางขึ้นเนี่ย มันจะไม่ลาดยางนะเพื่อนๆสังเกตดูว่าถนนลาดยางตรงนี้ยังใหม่อยู่นะยังดำอยู่ นะครับน้าบอกว่าเดี๋ยวประมาณ 4-5 โลคือทางมันจะเล็กลงกว่านี้นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องมีสตินะครับเพราะว่า เมื่อ นู่นคลิปก่อนๆนะครับ <laughs> ไปวัดถนนมาแล้วนะครับที่ภูทับเบิกนะครับล้มมาตอนนี้ก็หายแล้วครับเดินได้ปกติแล้วนะแต่ว่าแผลยังมีรอยอยู่ยังมีรอยอยู่นะครับ ยังไม่แห้งสนิทอ่ะนะครับ แล้วก็มันมีช้ำๆด้วยนะครับช้ำๆปวดๆเนี่ย เวลาใส่รองเท้าแตะเนี่ยเวลาเดินมันจะปวดๆนะแต่ถ้าเดินตีนเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อตกใจหมด นี่ตรงนี้ถ้าน้ำเยอะเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นแอ่งเลยนะผมว่านะ เท่ากับว่าวันนี้ผมเสียค่าที่นอน60 บาทนะครับ ถ้าเราไปกางเต็นท์นะครับตรงที่เป็นแบบว่าเป็นลานกางเต็นท์อะไรฟรีๆนะเราจะไม่เสียตังค์นะครับ60 บาทยังไม่เสียตังค์เลยนะครับเหมือนถ้าไปที่เชียงคานนะครับที่อำเภอเชียงคานถนนคนเดินเชียงคานมา ก็คือ มันจะมีตรงที่เสียตังค์กับไม่เสียตังค์นะครับผมตรงที่ไม่เสียตังค์เนี่ยก็คือมันเป็นของตำรวจตระเวนชายแดนขอสองของสภ.เชียงคานตรงนั้นแหละนะครับตรงนั้นกลางฟรีนะครับห้องน้ำมีแต่ต้องเดินไกลหน่อยนะครับแต่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับส่วนทางข้างๆนะครับถ้าเสียตังค์100 บาทนะครับก็ คุณจะได้ใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ห้องน้ำนี่คือเดิน2 วิถึงเลย นะครับก็เลือกเอาวันนั้นผมอยากชาร์จแบตนะครับเพราะว่าแบตผมไม่มีนะครับก็เลยยอมเสียตังค์100นะครับ เหมือนเป็นค่าที่นอนนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้ที่รู้นะครับเริ่มมืดแล้ว นี่ครับตรงที่น้าเขาบอกนะว่าหลัง 4-5 กิโลนะจะเป็นทางถนนเลนเดียวโอ้พี่ก็มาจอดนี้ได้ไง เนี่ยเป็นทางเลนเดียวจริงๆครับก็คือตอนนี้ถ้ารถยนต์วิ่งอ่ะก็คือมันจะกินไปครึ่งกว่าๆเลยนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นปกตินะครับ
Think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are
ถึงแล้วครับโอ้ยมืดพอดีทางก็ขับยากนะครับขับยากลื่นด้วย ซัดโค้งไม่ได้นะครับ ห้ามจุดพลุอะไรเนี่ย ฝ่าฝืนปรับ500เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าไปยังไงนะครับงงตอนนี้ เข้ามากันตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ลานกลางเต็นท์ น่าจะตรงนี้แหละนะครับ สวัสดีครับ
ครับพักแรมนะครับ
ครับ ตรงไหนครับ ต้องทำอะไรบ้างครับ
ไปจ่ายค่าบริการก่อนนะครับ
อ๋อครับครับ
พักแรม30 บาทนะครับ
ครับผม
ลานที่หนึ่งก็อยู่จุดนี้ลานที่สองก็จะอยู่บริเวณลานหินลานที่สามก็บริเวณรถสีขาวโน้ตจอดอยู่
อ๋อครับก็คือ
ได้
ไอ้ที่เราเห็นรถยนต์กันนี่ก็คือเขามากางเต็นท์กันใช่ไหมครับ
ครับกางเต็นท์ครับอยู่ลานที่สาม
โอเคได้ครับมีมอเตอร์ไซค์มาบ้างไหมครับ
มีครับ กับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างล่างกลุ่มหนึ่ง
โอเคได้ครับเข้าไปข้างในก่อนใช่ไหมครับมืดเลยนะครับไม่มี อะไรเลย นะครับก็เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์นอนตรงนี้นะครับ ไฟไม่มีเลยนะคนก็มีอยู่นะมันจะเห็นเป็นไฟ โอ้โหนะครับ ก็เดี๋ยว ดูกันตอนกางเต็นท์ดีกว่านะครับหรือถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ค่อยเจอกันตอนเช้าเลยเพราะมันมืดจริงๆนะครับดูดิ อ่ะเปิดไฟหน้าหน่อยเปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้าพอได้มองเห็นหน่อย นะครับมืดของจริงเลยไม่มีไฟฟ้าเลยครับตรงนี้ ผมจะนอนตรงนี้นะครับคนเดียวโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับก็น่าจะตัดขาดจากไฟฟ้าหมดเลยนะครับเพราะว่า มันมีจุดกลางเต็นท์นะครับผมทั้งหมด3จุดนะครับบนผาชนะใด นะครับก็จุดแรกจะอยู่หน้าตรงที่ไปเสียตังค์นะครับก็ตรงนั้นไม่ค่อยได้บรรยากาศนะของผมคือจุด2จุด3นี่ต้องเดินลงไปอีกนะครับพอพรุ่งนี้เช้าประมาณ ตี 5 โมงนะตี 5 นะครับเราต้องเดินไปประมาณเกือบกิโลนะเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น นะก็เดี๋ยวจะ ต้มมาม่าอะไรกินแล้ว นะเพราะว่ามาคนเดียวก็ไม่รู้จักใครงงไปหมด <laughs> ไปหาอะไรกินก่อนครับ ตอนนี้ก็เร่งแสงหน่อยครับตอนนี้เวลา 5:37 น.นะครับผม เริ่มจะ สว่างแล้วนะครับเมื่อคืน ไม่ได้ถ่ายต่อเลยครับเพราะว่าไม่มีแสงมันมืดครับมองอะไรไม่เห็นเลย นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่จุดชมวิวของผาชนะใดครับ จะได้ดูพระอาทิตย์แบบ ขึ้นนะครับผมขึ้นมาถึงตรงที่หน้าผาแล้วครับ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์น่าจะใกล้ขึ้นแล้วครับ ส้มๆตรงนี้เลย <laughs> ดูครับบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวตอนสว่างจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ยัง มืดอยู่ ฝั่งโน้นที่เห็นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ประเทศลาวนะอยู่ฝั่งนู้นแหละเริ่มสว่างแล้วนะคนก็มาเยอะเหมือนกัน โอ้ยว่าอีสาน ฟังไม่รู้เรื่อง มาอีสานได้ฟังภาษาอีสานทุกวันเลยผม นี่ครับ 5:57 นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับน่าจะขึ้นตาม ภูเขานะครับฝั่งนู้นของประเทศลาวนะครับที่เราเห็นกัน นี่บรรยากาศรอบๆครับ ยังไม่ตี 6เลยนะ
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.
ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็มากางเต็นท์ที่ผาชนะไดนะครับผมอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับผมน่าจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกาจะ 20 นาทีแล้วนะครับ ผมก็น่าจะเก็บแล้วเพราะว่าโดนไล่แล้วนะครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไล่นะ แดดไล่แล้วครับ ร้อนเพิ่งอาบน้ำมาเหงื่อแตกมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <coughs> บนผานะครับ กลับกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกรถคันหนึ่งนะรถยนต์เขากำลังเก็บอยู่นะแต่ของผมเนี่ยเก็บเต็นท์เสร็จก็มัดของไปได้เลยนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโอเคเราเจอกันคลิปหน้านะผมเดี๋ยวเราไปเที่ยวด่านช่องเม็กนะครับ แล้วก็เขื่อนสิรินธรแล้วก็เข้าเมืองอุบลกันนะครับผมสวัสดีครับ
You were not as tough. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.